สวัสดีค่ะบันนี้วันที่11พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่11ที่ข้าพเจ้านางสาวพ,พิมพชนกพัฒรศริธนากิจ ขอถวายเสียงสวดสัตยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นทั้บูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถอดหบทการพระัตนาตายอา่างสัม,มาสมพธธพาุพุโรภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวัสดคาโตพระาวตาธมโมทำม,มังนามาสามีสุปฏิปโนพระขาวโตสาวกสังโฆสังคังนามานี้สองบทบูชาพระปรีพินาศอะหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุทโตทผู้ในหิธารามาโนธานิ ปารมีหิจัติสติยาวชีวังอาหารพุทธังธทรมังสังฆังสรนังฆาโตปูเชมิรัตนัตยังธรรมังจารามิสวทินาสามบทสวดชุมนุมเทวดา มันตาจักรวาลสุอัตตาขันตุเทวตาสัทธมงังมุนิราชาส,าสุนันตุสขาโมคทางสักเเกมเจรูปเปที่ด้สีขาวตาเทจะเป็นฤทวิมานเนทีเปรัตเถจามีตะรุวะนาคาหานเเคหาวะถุไม่อิเคเตภูมมาจายันตุเทวาฉละฐถาะวิสเมและขัดันทัพพระนาคาทิตตาสันติเกยังมุนิรัวจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวรรคารอยัมพัทันตาธรรมสวรรคารอยัมพัทันตาธรรมสวรรคารอยัมพทันตา 3บทสวดบุพาพาพาคนมามการ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพบทสวดตายสารนะขัมมนาปาเาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิิรยาคาถุ อัญญงพุทโธมีสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสโสดทีมีโหตุสัพปทานัตติเมสระนังอัญญ <atif> ์พมโมมีสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสโสดทีมีโหตุสัพปทานัตติเมสระนังอัญญงสังโฆมีสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสโสดทีมีโหตุสัพปทาเจตบสุติรัตนะปะนาณมคาถาพุทธังนัเมรัตนะภูตัสระสรีราจิตตังธรรมังนัเมรัตนะภูตวิสุทธิสารังสังฆังนัเมรัตนะภูตะ สุสีลิฏฐิเอตังนเมริติราตะนาตรานาตะยะวะหังสัมมาสมมสารีตะวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยาย,ายุตตะคุณโยคะวะสัพปะวะตังอสุมิตยมหิติตเทวยาถาติทันเตเอกังวินาติตะเรสัมมาสัมภเวนะโลเกกทาจิจจาจ,จิเรนจปาตุภูตัง คำพีรยานาวิสยังอติตุตะสถังวิญยูหิปันติตะชะเนหิวิชันนยุรูปังโลกมหิเกหิจิกะัดจุปปาละพรนียังเกสันจิสุทธะทุวิทิาตังคุณกายายะนาเมหิเดวะชนะตายะวิสุทสุวิสุตมปิสมุดปัสตังมนาสิสุทธะปัสสาททานัง ปุญญาธิกานะมกสัมุตตะมะปุญญาภูมังทุกขาปัมมุตจนะมุขสะสารนังคตานางปูชาระหิสุประมังอภิปูเชยะเชเนยังนิพพานสัจิกิริยายุปะนิสะยะถังสัมมากิเลสัมมะละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐก,กุสไลเลหิหูปะเสวานียังปานิหิจะปิสรารนังขามะนียเมวะตสมาหิติรัตนังสรารนังขธรรมหารตินที่วัง ทิวังคณะเกเนสุนัมสมานาปูเชมจาปิสสสตังสุปสัสสน,นจิตาตฐานุปาริจริยาสธาตา,าจาัปุญเยนาตถาสุกะเตนาสุขีพระเวมุเตเชนะตสจัสาสธา,าปิสุวัติหุนโุโยเจทธรรมวินยัยมปิปนามะปูโตโลกุตราพิสัมมโยนิยโตสุโพชมังตโสปนิสายะาจายายะ อะยัมปโหูตุวัตถุตะเยปริจิโตสุป,ปะสาธากาโรแปนณมา,าราสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมาลาปะกัถูสามังวะพุทโธสุขโตวิุมโตมารสสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสีเขยังชนะยังวิเนยยังพุทังวรันตังสุดสารนมามิโลกัส,สานาทาัจาวินายากัจจ ปันเตจัสาเตชยสิธิโหตุสพันตรายาจวินาสเมินตุธโมชโยโยวิยะตัสสุตัสสาวะส,สัตถุถาเสสีโลกัส,สวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมมาทารสัทารีสาตาวะหูสัสนติกาโรสุจินโนธรรมังวรังตังสุรสานมามิโมหปะปทาลังอุปสัตตะ ทาหังตันเตจษสาเตชะยะสิทธิหงตุสพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธร,รมเสนาสุขตานุโคโยโลกสัสปาปุกะกิเลสะเชตาสันโตสยัมสันตินิโยชโกจ่สวาขาตธรรมังวิธีตังกรุติสังฆังวรันตังเสดสานามามีพุทธานุภพุทธังสมาสีลาธิติมตันเตจสาเตชะยะสิทธิหงตุสพันตรายาจวินาสะเมนตุ ก้าบทสวดนโม,มการักอัฏฐคาถานโม,มอราสาธุสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิณโงนโม,นม,มอุตตมะธรรมมาสะสวาขาตัดเสวะเตนินิทะนโม,มสัมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลาทิทิโนนโม,นม,มโอมาตายารัตสารันาตนตยัสสะสัทธะสัทธะสาธุกังนโม,มโอมากาตีทัสสะตัสสะวิวัตถุตยสัสสะปินโม,มการักปะ พาเวนะวิคัตฉันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติหงตุสัพพทานโมการัสัตเตเชนะวิธีมหิโหุโหมิเตชาวาสิกบทสวนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัม,มยังพระควาสักเกสุวิหรารติกาปีละวัตถุสมิงมหาวณนมหาตาพิขุสังเกนะสติงปัญจมามเตหิพิคุสเสหิ ซาเปหวาราเตหิทัสนิจโลกาตบุตริเทวตาเยปุรินัสณิปตาหุ่นติทั่วกันตังทัสนายวิภุสังกจาอัตขโคจตุนังสตาวาสกาอิกานังเทวานังอิทารังหุ่นเยังโขพระกวะสเกศสุวิหารติกะปิอะวัตถสชินีมาวเนมาตา พี่ขูสังเกตนาสติมปัญจมาเตงหิพี่ขูเสหิทราไมเห็นว่าอาหารเตหิทัาเซหิถ้าเหิจะโลคธาตุหิเทวตาเยปอกุยเนศสินิพิตาหุ่นติภาควันตัศนะเน่ยพี่ขูสังคัจจนโนนะไม่ยำปิเยนะภาควาเตโนปัสสังกามือเนยว่าอุปัสสังกามิตวาภาควาโตสันติเกปัญจคถาเพื่อเสยามติอัตตุโคตเทวตาเสยยตัดปิน้ำมะภะละวาปุริโสชัมงพิจตังวาปะหางภาสาริยาภาสาริตังวาปะหางสัมพิเชวะเอ็มมมีวัสสทาวาเสสุเทวิสุ ตโวขูราตตัปตตุระหังสุอตถโกตเทวตาภะกวนตังอภิวาเทวตาเอกัมมันตังอภังสุเอกัมมันตังทิตาขูเอกาเทวตาภะกวาโตสันติเกวังกะถังอภาสิมหาสมณนาโยปะวะนาสิณเทวกายาสมาคตาอัคตัมหะอิมังธรรมะสัมยังทักขิตาเยวะอัปราชิตะสังขันติอตโกอัปราเทวตาภะกวาโตสันติเกวังกะถังอภาสิ สังฆพิวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกกรรมว่าลงสุสารตเทวเนตานิ้้าเหตตวันอินทรายนิรักขันติปันติตาติอัอประเทวตาภะควตสันติมังคะทันอภัสิชตวะคีรังิตวะปริคางอินทขีลังโอหะจมีชาเตจารันติสุดท้ายวิมาลาจักขุมาตาสนนตาสุสุนาคติอัถกขอประเทวตาภะคะวตสันติมังคะทังอภัสิเยเกสีูทางสารนาคตาเสนเตฆามัสิติอภัยะภูมิหายามานุสังติหังเทวการยังปาร ทาตุสุเทวตาสนิพิตาหงติตะขากระทังทัศนีย์แกพีขูสังก็จะเยปิเตะพี่เวฏอหิสุมัตติมัตถานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีก้อนตานังเอตระมาเยวะเทวตาสนิพิตาอหิสุมิเยยะตาปีไมหังเอตระหิเยปิเตยพี่กบฏอภวิสัตติอนาขัตมานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีก้อนตานังเอตระมเยวะเทวตาสนิพิตตาอภวิสัตติเยยะตาปีไมหังเอตระหิอจิกิสามีพี่กเวเทวกายยนาำมานิ นามานิกิติิสามิพิ่คเวเทวะกายนามนา,นานินเทศิสามิพิ่คเวเทวะกายนามาน,าน,านินามานิตังสนาตถาสารุก,กัางมานัสิกโรธถาภาสิสามิติเอวามาันเตติโคเตพิ่ขุ่พวัตตปุปัสสุงพะควาเอตัทธาวุตสิโลกามะนุกสสสตตัสามิยัตถาภูมิมาสาธิตาเยสิตาคิริกะภะรังภิตขตาสมาหิตาปุถุสีมหสีหาวาสาัสสลินลัน ส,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 สิรีนาโรมหังสาพิสัมพุโนโอทาตัมนาสาสุธาทิปัสสนนวมะมานุยาพิโยปันจเตยัตวาปัญิกปิละวัตเวตโตอมันตยิสสาสาวกีสารีระเตเทวะกยาพิกันตาเตวิชนธรรมิโควติจากอตัมปังมกรุงสตวรพุทธศาสนังเตตัมปาตุระหุงญานังอมนุสสาสานาทสานังอภิเษกสัตะมัตถขุงสหสังอัฏฐสัตตุรงตั้งเอกสหาสานังอมนุสานังมัตถขุง อป,ป <HHH> anyway. พเพเกณันถามาถึงงที่สาสภาผู้ถาองท่านสภังอภิญญาญพะคิตวาน่าจะกูมมาตาโตอมตะยี่สาสาวาเกสรเระเทวะกายะอภิเ <sen> ันตาเตวิชนะิวเววหังกิติยีสามิิราหีอนุบุปโสสสตาสหัสาวยาขาภุมากับปิวัตวาอิทิมันตชุติมันตวันนามันโตัาสิโนมาังมันหาพิกาุพิขุนาสินติวนางชะสหัสาวีมวตายาขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสาสิโนมาั้วันหายพิการโมพิขุนาสินติวะนาัชาตาขิ ท่านมณนาิกรมุพนามิติวนังอิเจเตสสหัสสัสาไวขานาตธริยนอิทิบาทตะสิติมัตวรนาวันตัวสัจญูวณท่านาณิการมุงพี่ขวนาสมิตินังปสามิตาประจสตายขานานธรริยน์อิทิบาทติติมัตวรนาวันตวสัิญูว่านาิกัมุที่ขนาสมิติวนังภูมิรอาชายโกเวุลสานิเวสนังพิญโานางสัตสักษาสังยะขานปะยิรูปัสสาสติภูมิรองราชายโกโสะคัสสมิติวนังปุริมจัติทิังราช มัวนนามัณวัสสิโนมทานาภิคำมุงพิฆุณนางสมิติมณังพระคีรนจตีิสังราชาวิดหตัดภาษาสติคุมมนังนที่ปฏิมหาราชาสัสโสปุตตปิตสาะหโทนามามาสทาอิทิมันตุติมันตวันนามัวัสสิโนมันาภิคำมุงพิุณนางสมิติมณางปัจจิมันจตีิสังราชาวิรูปะโคภาษาสตินักนงที่ปฏิมหาราชาสัสโสปุตตปิตสาพระโอิท่านนามามาสทาราอิทิมัณฑวชุติมัณตวันนามัณฑวัส พุตตปิตสสาวินทนามามหาะลักอิตันโตติมตวันนามันตรัสสัโมาทานายพี่กำนงพ่นนางสิวิตว่านางปุริมาที่ถักที่สังถ้าตัดหัถ้ากินนวิรกโกปเินีวิรกโขหอกุเวโรอุตตรังที่ถังจะตระเตมหาราชาสมันตาจะู้ที่ถางันธ่ามานาอัังสุงว่านิกะปิลวว่าเทเวเตสังมายาวิโนทัสสักูวันจะนิการสธามายากุเทนนัตุเวเทนัตุวิจะวิภูโตสหะดันท่านโงารมาเสร็จะกินจะกินน้ตะ นีิมันทุจากปานาทโอวันโยจะเทววัสสุโตจะมาตริจิตาเซโนจะคันทโพนโรชาชนโพอาคูปจัสุโคเจวะติมพารูสุรยวะจะสาเอเตจันเยจะราชนคันทภาสาหราชุพิโมทมานาอภิกรรมงพี่กุนังสิมิติงว่านังอัทกูนาภาษานาคาเวสาราสาหตันจกากรภากรสตราอคูปายาคาสายาติพิยามุนาทตระถาจะอาคูนาคายาสสีโนเอรามโนมหานโกโสถคัสิมิติงว่านังเยนะคาราเชสาหะสาหะติทิพาติชาปะกีวิสุตจักรูเวหายาสาเต วะนัมมาทัปตาสิตราสุปนาอิติเตสะนามังอะพ่ายันตทานะคาราชาณมาสิสุปนาตโตเขมามัสสตาสิพุทโธสันหาหิวะจาหิโอปะหะยันตานาคาสุปนาสารานะกังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตถีนะสุโมธังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเสเตอิทิปันโตยัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเวคาสาเวปัสิติสุจิจะปะนาปะหาราโทน o n มุจิสหะตัจักรวะรีปุตตานังสาเพเวโรจนามะกาสันนิหิตวะพุลิสเณรานุหกตะมุกปาขะมงสัมมโยทย gente não พะวตเทวาปทวีจะเทชวายโยตถาคมงวรุณาวรุณเทวาโสโมจายสสาสหะเมตตาคุนากิอาคุเทวาัสสิโนทาเสติทากายาสภินานตตวันนิโรอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสติมัมนาพิมุพิโุนังิมิติวันังเวทนุจเทวาสาลีจะอสมาจัตุเวยะมาันสุปนิสาภิวาจันทะกุปริกิตาสุเรสุปนิสาภิวาสุเรยมกุปริกิตานักตาที่ปริกิตาวะอาคุมันทวาราหังกาวัสุนันวาสโวเันโถสัตโกปคับ มทัปปะนาภิกมุภิกษุงสิทธิตวันังอัทักภูสานภูเทวชลาลมาขีสิขาราลิวะอริตะทัพกาจารุชาจะอุมาภุพานิพาสิโนวัตุนาสหธรรมะจาจุตา อจุตาจัานิสกาโสสุเรยรุจิราอาูอาูวาสวัิสินทัศเสตทัศเสตทัศธาขายาสเพนันตวันิโนอิติมตุจุติมตวนะมันตุสัจจินมะานาทิการมุิคุณัสมิติงวะนางสมานามหาสมนามนุสสามนุสุธมาขิาพุทสิกาอาคูอาูมะนุตสิกาอาทักูหาโยเทวาจะจะโลหิตวาสินุปาระคามหาปารคาอาคูเทวายสัจสินทัศเสตทัศธากายาสพินันตะวันนิโนอิติมตุจติมตวนะมันตุสัจจินมันมาตุว โอทัตยาหาปัมมุกาปูดาวาวิจักขณาสัทรมตาหารคชาวิสกกาจยัสติโนธานายังอาขะกชุนโยโยทิสาอาภวิสติทาเสตเตาัสธากยาสเพนนาทวนีโนอิเทมโตทติมันโตวันนามันตสติโนมุธมันนาพิกามุพิขนังสิติมันัง เกเมียดุสิตายามากัตตา迦จากยัสสิโนสัมพิตก卡ลามาเสถาชตินามาจาอาสวาลิมารติโนอาคูอัฐาคูปะระมิมิตาทัศเสตทัสศพกายาสัพพินานตตวันิโนอิติันตมจิติมตโตมณมันโตสัสสิโนมาทัมนาที่กามุี่กุณังสิมติมณังสัตย์เทใจไม่กายาสัพพินานตตวันิโนมานมันวะเยนะอาคันชุนเยจันเยสัติสาสหะปุพุทธาติมวะขีลังโอตะตินนาณามาจวังทัตเกโคคาตระนาคังจันนาวะอสิตาสิตังสุภโมาปะระมัตโตจัตุตาอิิตตมโสสหนุ กูมาโรติโสจะโซปะคัสจิติงมนังสาสภมโนลกานังมหาภูมพิติตติอุปปันโนจติมันโตวิสมาคโยรัสสิโสถ้าเศรษฐาอิสระอาคูปันเจกวัสวัตติโนเตสัญจามัตตุโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพสัพเพอภิกันเตสินเตเวสปโมเกเาราเสนาอภิกรรมิปันจักกันหสามันทิยังเอตคันหาถาพันทธาราเกณฑ์นภันธรรมตุูโสภนตาปริวาริธรรมาโวมุจิตโกจินังอิติตถามหาเศนองกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะละมหาจัตสรังกตะวานาเพราวงยะถาปโมจโกเมโทะนายันตัวสวิจโกตถาโสตปจธาวติสังกุโตอัสยังวเสตจัตสังอภิญญาญอวิจิตนาสกุมาตตโตอัมติยิสสะสาวกินาสาวเริงรติมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนาภัพิกโวเตส อาตันปักมักรุสุทธภาพพุทธศาสนาังวิตรากหีปากามงในสังลมปีอิเชโยสเพวิจุตสังขามาพยติตายศศินโนโมทันติสาปูเตหีสาวกาเตชนีสตาติสิบเอ็ดบวสวดมังคลาสุดตังอเสวนาจะพารานังปัตติตานันจะเสวนาผู้ชาจะปูยะนีญานางเอตัมมังคลามุตตังปฏิรูปเทสาวาโสจะปุกเพจะกัตปุญยะตากัตตาอัตตาสัมมาปานิทิตจะ นิทิจจะเอตัมมัคขละมุตตมังพระหูสัจจันจะสิปันจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมัคละมุตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตารสสะสังฆหูอานากุราจักกัมมันตาเอตัมมังคละมุตมังท่าน,นจะธรรมจริยาจะยานากัญญานันจะสังฆหูอะนะวาชานิกรรมานิ เอตัมมัคละมุตตะมังอารติวิรติป,ปปามัชฌปานาจสัสญญโมอัปปามาโทจัทธรมยสุเอตัมมัคละมุตตมังคาระโวจะนิวาโตจะสันตุถีจกกักรกะตันยุตากาเลนะธรรมมสาวะนางเอตัมมัคละมุตตะมังขันติจัสวะจัสตาสมาสาัมะานานันจทัทสนังกาเลนะธรรมมาสักจาเอตัมมัคละมุตตะมังตาโปจัพพมะจาร,ริยันจะอริยาสาจา นะน,นัทาาสนังนิพานาสัจจิกิริยาจากเอตามัคลมุตมังุูธัสสะโลกธรรมีหิจิตังยัสนะกรมปติอโศกังวิราชางังเขมังเอตามัคลมุตตมังเอ,เอตานิสานิกตวานะสัพพันธะ ธรรมะปราทิตาสัพะโสทิงคัตฉันตุตันเตสังมังคลามุตตามันติสิบสองโมสรัตนปริตรยังกิจวิธังวัติทางวังรังวาสักเคสุวายลัตตะนาบลิตังนโมสมังปฏิถาคเทนะอิทัมปีพุเทนัตตะนาบลิตังเอกนัตสเจนะตสติของตัก็ยังเวลาคังอมมะธรรมะนี้ตามญาติถตาสัตยามุนีสมัยตัน้าเตนะธรรมเมน้าสมัตติกินจิอิทัมปิธรรมเเม่ัตนาบลิตังเอินัสเจนะตสติของตัย้ำพุทธเสถูปาลิตรณวันหน้าหญิงสุจริตสมัยที่มาธินาเตนะสมติ วิชติอิทัมปิธเมรัตนังวณิตงเอตตนิสตินะสุวติหองตุเยบุคราอัตสตังวสถาจตานิเอตานิโยคานิหุติตาเตทัคืนเนยาสุขตาสาวกเอเตสุินานิมหังพลานิอิทัปิสังเกตัตนาวณิตาเอตตนิสเจนะสุติหงตุเยสุปายุตามนาสาธรรมหินะนิการมิโนโคตัมะสาสนามหิเตปฏิปัตาอมาตังิหะรัมุธานิพุติิพุชฌานาออทัปีสังเกตัตนาวณนิตงเอตตนิสเจนะสุติหงตุขีนังุรางนางนภัง นิพนตริเดยได้ถายัำปฏิโตอิัมปิสังเขรัตนัะปฏิตังเอเตนะสัจตินัสวติเหตุตุตต 13. บทสวดธรรมบทสหัสวัสตอัตตาหาเวชิตตังเสยโยยาจายังอิตราปะชาอตาัตตะทัตสะโปทัสสะททสสนิจังสัญญายะจารินโนเนวะเทโวนัขันทัพโหนรลุมาโรสหะพโมนาชิตังอัปปชิตังกะอีราปทารุปัสสะขันตุโน 14. บทสวดเกเกสะปุตตสูนภาสิต,สตะ ภาสิมะมิตังเตนะภะคว,วตาชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุเทนะเอธาตุมิเหมาอนุสาเวนะมาปรมาปรายะมาอิติกิรายามาปิตะกะสัมปทานีนะมาตักกะหตุมานยะข้าหีนะมาอาการปาริวิตรักเกนะมาทิฏฐินิสฐานักขันติยติยามาพะพะรูปะายะมาสมานู โนคารุยะถาตุเมหีอัตตะนาวะเสนยยะถาอิเมธมากะ อกุสลาอิเมธมาสาวัชาอิเมธมาวิญโยฆราหิตาอิเมธมาสมมตาสมาทินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมหิปชาเหยยะถยะถาตุเมอัตนาวะชาเนยยะถาอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนวัชาอิเมธมาวิญยยปัสถาอิเมธมาสมมตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมหิอุปสัมปัปัชวิหะเรยา เลยยาถาติสิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมัตมายุมชรุปานีตสานะสันติตานาเอตังภะวังมรณีเปขมาโนปุญญานิกะอิราถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวะตะเมพปะมายังชรูปานีตสนตานะสันติตนาเอตังพายังมรณีเปขมาโนโลกามิสังปะชาเหสันติเปโขโยธากายยนะสังยัมมุวาจายะอุ ระจีตสาตังตสาเปตสาสุขายาหุติยังชีวามานุปากโรติปุญญธรรมโมหเวรคติธรรมมจาริงธรรมโมสุทินาสุขามาวาหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนาทุขติงคัชติธรรมมจารีสเพสังคารานิจติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิมินติทุเขเอสามังโควิสุทธิยาสเพสังคาราทุกขาติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินตังนิมพินติทุกขเอสามังโควิสุทธิยาสเพธรรมมาอนัตต อนตติยาถาปัญญายาปสติอัฏิะทีมพินต,ติทุเขเอสามังโควิสุทธิยา16บทสวดอปันนักชาโดกอปันกถานาเมเกทุตียังอาหุตกิกาเอตธรรมยามททวีตังคันเถยะอปันนาักาังพระหงเวสารานังยันติปบัปพาตานิวานานิจา,ารามารุขะเจยานิมนุสสาอาภัยพระยะตัญชิตาเนสังโฆสารานางันงเขนังเขมังเนตังสารนมุตมังเนสั เนตางสารณามาคัมมะสภพพุกขาปมุชติโยจะพุทัจะธรรมะจะสังฆะสารนังคโตจะตาริอริยสสจานิมัมบัปปัญญายาปัสติทุขังทุกขาสัมมุตป,ปาปาทางทุกขะสารจะอติกมังอริยาริยันจัตถังคีโกคีกังทุกขุทุกขูปสามะค,คามินังเอตังโขสารังเกมังเอตังสารณมุตมมังเอตังสารนมาคัมมะสัาพาุกขาปมุชติ สิบเจ็ดบทสวดพระเทกาลตคาถาอติตังน้าวคือไม่ยักนับปฏิกัรมขีนาคตังบุคคลบุคคลไม่คนคำเลืงถึงสิ่งล่วงแล้วไม่คนมุ่งของสิ่งที่ยังมาไม่ถึงและถ้าที่ทำมีนั้นทางอภิตัญชังอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันญญโยธรรมตตตตตตติสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทานัปุภะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นช่างธารปัจจุบันไม่งอนงอไม่กอนแกรในธรรมนั้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั่งเนืองให้ปลุกปั่นเถิดอาเชวะกินธจะมทาทำโกชัญยญ์มาแลนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แล้วภายล่าจุดความาจในวันพุ่งได้เห็นโนสามขันตินนมหาเสนนามจุนาเพราะว่าความหมัดเพี้ยนกรรมจุราชผู้นีเสยใหญ่นั้นย่อมไม่มีกันเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามาตันติตังตังเวพาเตกา,าตโตติสันโตอ,อจิคัติคา,าเตมุนีติภาพมุนีผู้สงบย่อมได้บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดการทั้งกลางวันและกลางคืนนั่่่นนนแแลลววาาาผู้้มีีรรรรรตหึงเจิญดยปะะก ิบแปดบวสวดพินหาปัจจาเวคณาปะถะชราธรรมโมไมหิสะระณนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมกัความแก่ไปไม่ได้พยาที่ธรรมโมมหิพยาเถรนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมกัความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมไมหิมรณะนังนาตีตาเรามีความตาเป็นธรรมดาจะร่วมกัความตาไปไม่ได้สเปญิเมปิเยนิมามนาเปญินานาภวินาภวเราจะละเว้นไปต่างต่างคือว่าจะต้องได้พากาของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งควงกามสมัาสากุโมหิกรรม่ทายาโทกรรมโยนี่กรรมพันทุกรรมปฏิสรนา ตอมีคเป็นหองตอนมีคมเป็นผู้ให้ผลมีคำเป็นเดนเกิดมีกรมเป็นผู้ติดตามมีคำเป็นที่พึ่งอาศัยยังรรเมันกริสามีการระยานังวาปาปะกังวาตัสสายาธาเพราะวิสามีเราจะทําการอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอมหิยีอภินหังปัญจเวคิตรพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเพลิน 19บทสวดเทวตาอุยญโยชนคาถาทุกขปตาจจนิทุกขะพญาปะตาจจนิพยาโสกปะตาจจนิโสกะโหตุสภเพปิปันิโนเอตาวตาจะอมเหิสัมปะธรมปัญญาสัมปะธรมสเพเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทยาทานังทัันตุสทายะสีรังัขันตุสัพทาภาวนาภิระตโหตุขันตุเทวตาคตาสเพพุทธาคะระปะจจปะเจการนจายังพลังอรานตานันจเจเจนะรักขังพันธมิสัพโสยีสบบทสวดเทวตาปฏิ ปติทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูกเปคเรโพธิขเรตหิงตะห,หิงตาธรรมมาธานีนะพระวันตุภูชิตาโสทินกะโร เตทาวิหารมัทะเลเทราจมัทานาวากาจะพี่ขาวสารามิกาธานาปฏิอุปัสากาข้ามาจะเทสานิข้ามาจะอิสาราสัมปานาภูตาสุขิตาภะวันตุเตชลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโอป,ปปาติกานิยานิการธรรมวารางปฏิจะเตสเพปิทุกขสกรรดุสักขยามท้าตุจิรังสตังธรรมงธรรมธาราจะบุคราสังฆูหุตุสัง,ม,งสมังคัก สมัมาโควะอตายะจหิตายะจักอเมรักขตุสัทธรรมงสพเพปีธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยะอริยปะเวทิเตยี่บเอ็ดบทสวดสภัปติทานาคาถา ปุญญสิทานีกัตตะสะยานัญญานิกตตามีเมเตสันจะาคิโนหโตุสตานันตาปะมานา,าเยปิยาคูนาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิฐาเมจายะทิฐาวาอันเยมตัตะตะเวริโนสตาทิทันตาโลกสมิงเตภุม,มาจตุโยนิกาปัญจกเกปัญเจกจะจตุโวการาสะ สังสารันตาภาวะภเวยาตังเยปฏิทานามมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนักปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินานาคุณญ,ญานังอนุโมทานาหหีตุนาสเพสตาจะสถาหุนตุอเวอเวราสุขาชีวิโนเขมานปะทันจะปะโปณนะตุเตสาสาสิชะตตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เัทเเก็สตว์ราบบกาาารให้้้ส่วนนุญขอองพเจี เทพทั้งหลายจึงแจ้งสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามยีเวนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแล้จงปถึงทางอันเกษมเถิดขอความวางอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระราตนีไทยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระบาล์พระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พลสักทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทูตเทพเทวดาทั้งหลายบดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วบทอนุโมพรให้แก่ข้าพเจ้าแล้ววัตถุุมงคลพระกิ่งแปรีพินานโดยมูลนิลทิสมเด็จพญานาสังวรวัดบวรบอลนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุุ่ญมงคล อนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในภาคคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิก์สิทธุประการเทินสาธุ